เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับ ลูกสาวหลงผัวฆ่าแม่ตัวเองครับ ครั้นเมื่อขุดศพเจอในบริเวณรั้วบ้านของเธอเองตำรวจก็จึงได้เชิญตัวไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งล่ะครับท่าน พูดไปใครจะเชื่อว่ายังมีลูกเนรคุณที่ไม่รู้จักสำเนียกสำนึก กลับมองเห็นแม่ผู้ให้กำเนิดผู้อุ้มท้องตัวเองมาแปดเก้าเดือนเป็นผู้ขัดความสุขของตัวเองกล้าได้แม้กระทั่งฆ่าผู้มีพระคุณฆ่าแม่ได้ลงคอครับท่าน เรื่องราวมันเกิดขึ้นมานานพอสมควรครับคือตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นแหละครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สภ.บางม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ได้มีการแจ้งความว่า มีคนหายไปครับ ซึ่งผู้ที่สูญหายไปนั่นก็คือนางชมพูนุชมาศแจ้งอายุ สามสิบสาม ปีเป็นแม่ค้าขายผักตลาดนั้นแหละครับ ซึ่งการหายไปในครั้งนั้นเนี่ยทางตำรวจสภ.บางม่วงเจ้าของคดีมีข้อมูลน้อยมากจึงทำการสืบหาลำบากครับเรื่องราวของคดีก็จึงไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไรนะประกอบกับนางสาวบีนามสมมุติผู้เป็นลูกสาวคนโตวัยสิบเจ็ดปีนี่ก็ได้ให้ข้อมูลค่อนข้างจะสับสนวกวน คดีจึงถูกเก็บเข้าลิ้นชักไปพักหนึ่ง ในขณะที่ทางญาติผู้สูญหายก็ได้สอบถามติดตามจนถึงขั้นเข้าพึ่งพาทางไสยศาสตร์เจ้าเข้าทรงต่างๆในที่สุดทางเจ้าเข้าทรงก็ฟันธงลงไปว่านางชมพูนุชนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ทิ้งเวลามาจากเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนย่างเข้าเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมเป็นเวลาปีกับอีกหนึ่งเดือนครับ ในที่สุดก็ได้ขุดพบซากศพของนางชมพูนุชถูกฝังอยู่ใต้ต้นมะปรางข้างบ้านของเธอเองครั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ขุดขึ้นมาแล้วก็เรียงกระดูกให้เป็นรูปเป็นร่าง แถมก็ยังได้พบซากเสื้อผ้านาฬิกาข้อมือที่ข้อมือข้างซ้ายทางญาติญาติทุกคนต่างก็ยืนยันว่าคือศพของนางชมพูนุชอย่างแน่นอน ครั้นเมื่อขุดศพเจอในบริเวณรั้วบ้านของเธอเองทางตำรวจก็จึงได้เชิญตัวของนางสาวบีลูกสาวคนโตเข้าสอบปากคำ เมื่อศพถูกขุดพบนางสาวบีลูกสาวของผู้ตายจำนนต่อหลักฐานก็จึงได้ยอมรับสารภาพแล้วก็บอกว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนฆ่าแล้วก็บังคับให้เธอขุดหลุมฝังแม่เธอ ต่อมาไม่นานนางสาวบีก็กลับคำให้การอีกครับให้การใหม่อีกครั้งว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนฆ่าแล้วก็ยังได้ข่มขืนเธอแล้วก็ถ่ายคลิปการร่วมรักไว้ แล้วก็ข่มขู่ให้เธอช่วยขุดหลุมฝังแม่ถ้าเธอไม่ทำตามก็จะนำเอาคลิปที่ถ่ายไว้ไปแชร์อืม ต่อมานางสาวบีก็ได้ให้การใหม่อีกครั้งเป็นรอบที่สามครับครั้งนี้เธอบอกว่าเธอแอบคบกับกิ๊กหรือแฟนหนุ่มผัวเธอ เป็นคนร่วมกันลงมือฆ่าแม่ตัวเธอเองโดยแฟนหนุ่มหรือที่เธอเรียกว่าผัวเนี่ยซึ่งเพิ่งคบกันทางเฟซได้นัดเธอออกไปเที่ยว แต่เธอบอกว่าออกไปไม่ได้แม่ไม่ให้ไปแม่ไม่ให้ไปจากนั้นแฟนหนุ่มของเธอซึ่งก็คือนายเบลหรือนายนาทีสีม่วง ได้พูดจากเกลี้ยกล่อมว่าถ้าอยากออกมาเที่ยวให้อย่างอิสระเสรีก็ต้องให้แม่ของเธอหายไป แล้วก็ยังบอกอีกว่าถ้าหากแม่เธอตายไปแล้วสมบัติทุกอย่างเรือกสวนไรนาตลอดจนแผงขายผักที่ตลาดก็จะตกเป็นของเธอแบบอัตโนมัติเธอก็จึงได้หลงเชื่อ ต่อมาเวลาช่วงตีหนึ่งของคืนวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเบลแฟนหรือผัวเธอนี่ได้มาหาที่บ้านพักและเธอก็ได้ออกไปเปิดประตูให้ให้นายเบลมาจัดการฆ่าแม่เธอในขณะที่แม่กำลังนอนหลับ ซึ่งตอนนี้ทางผู้ต้องหาอีกคนคือนายเบลหรือนายนาทีสีม่วงได้สารภาพว่าตอนแรกนั้นนางสาวบีได้ยื่นมีดให้เพื่อให้ไปปาดคอแม่เธอเองแต่นายเบลบอกว่าไม่เอามันน่ากลัว จากนั้นนางสาวบีก็จึงได้ไปหยิบเอาผ้าพันคอลูกเสือเนตรนารีและก็ก้อนอิฐตัวหนอนที่หน้าบ้านมาให้ เขาก็จึงได้ทำการเอาผ้าพันคอลูกเสือรัดคอเหยื่อ แล้วก็ได้ใช้อิฐตัวหนอนทุบอย่างแรงลงไปที่ร่างและก็หัวของนางชมพูนุชจนเสียชีวิต จากนั้นก็ได้พากันนำร่างออกไปฝังที่โคนต้นมะปรางหลังบ้าน ครั้นเมื่อทุกอย่างเริ่มกระจ่างทางตำรวจก็จึงเจาะลึกลงไปว่าในช่วงแรกๆนั้นหลังจากที่แม่หายตัวไปเนี่ย ต่อมาอีกหนึ่งถึงสองเดือนได้มีเฟซของแม่เปิดขึ้นอีก นางสาวบีก็จึงสารภาพว่าตัวเธอเองเป็นคนเปิดขึ้นเล่นเพื่อหลอกให้ทางญาติๆสบายใจว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่จนต่อมาทางพี่ชายของนางชมพูนุชเห็นเฟซน้องสาวก็สบายใจขึ้น แถมยังส่งข้อความไปต่อว่าทิ้งลูกๆไปไม่เห็นแก่ลูกคนโตก็ให้เห็นแก่ลูกคนเล็กมั่ง จากนั้นเธอก็ไม่ได้ตอบโต้ใดๆและก็ปิดเฟซไป นานๆก็จะเปิดขึ้นหลอกอีกแถมยังบอกว่าจะไม่กลับมาขอยกทรัพย์สินทั้งหมดให้ลูกสาวคนโตเป็นผู้ดูแล เมื่อความแตกโป๊ะออกมาแล้วนางสาวบีลูกสาวทรพีที่ให้กิ๊กหรือผัวตัวเองลงมือฆ่าแม่เพียงแค่อยากออกเที่ยวเตร่แบบอิสระไม่ต้องมีแม่มาคอยห้ามคอยเตือนป่านนี้นางบีและกับผัวหนุ่มของเธอคงติดคุกหัวโตไปแล้วล่ะครับท่านสวัสดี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  อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยละกันขอรับท่าน สวัสดี